สวัสดีครับก็ผม Bankgarmo เกม caster มัน cast เกม WWE2K22 My Life อีกเช่นเคยผมนะมาต่อกันในเรื่องโกคูแบงค์ Undertaker มาท้าเราเจอ 1-1 ใช่ไหม ก็มาผมนะหลังจากที่ตบรัฐมนตรีเคนไปแล้ว พี่ชายอยากโดนด้วยโกคูแบงค์บอกก็ไม่ว่าจัดให้ได้ทั้งคู่ครับผมนะ <laughs> ตอนแรกนึกว่าจะเจอแต่เคนคนเดียวที่ไหนได้มาเจอ Undertaker ด้วย ไม่รู้ว่าในเรื่องเคนนี่ต้องเจอใครอีกไหม ไม่น่าจะมีใครโผล่แล้วมั้งเนี่ยจะเป็นคนสุดท้ายที่เราต้องล้มนะงั้นก็มา The Undertaker ก็แสดงความยินดีกับเทเกอร์ด้วยผมนะ WrestleMania รอบที่แล้วก็เพิ่งจะเข้า Hall of Fame ไป อ๋อ แมตช์ Hell in a Cell ด้วย ชี่อย่างเท่
Wash away the anger. Here I stand beneath the warm and soothing rain. The droplets falling gently down on the terrain. Wash away the sorrow, all the stains of time.
โกคูแบงค์ครับผมนะ เช่นเคย พร้อมจะกระทืบคน ต่อยเตะแม่ไม้มวยไทย เขาทำให้เห็นแล้วว่ามวยไทยเนี่ยไปได้ถึงระดับโลกโอเค ต่อไปก็ดีเอ้าตกใจหมดหาย <laughs> เอฟเฟกต์อลังการงานสร้างซะเหลือเกิน Undertaker ผมนะ เปิดตัวได้หรูข้อเสียใครรู้ไหม กว่าจะเดินมาถึงเวทีเป็นชาติ ดังนั้นจะ skip เลยก็แล้วกัน <laughs> ถ้ารอกว่าจะมาถึงน่าจะประมาณ 4-5 นาที โอเคเฮ้ยใช่ไหมก็ไม่บี what the fuck นะอย่าทำอะไรตัวอะไรแล้วฮะจ้าเตะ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  and ต่อยต่อยเอาชิดโอ้ fuck ใจเย็นก่อนอะไรก็อะไรแล้วโอ้มานี่จ้าอันนี้หลบอีกว้า spinning wheel kick คือ and ฮ่าเฮ้ยก็ได้ว่าไปไหนวะจะไปไหนเนี่ย โอเคผมนะ ไปหาของเพิ่มเหรอ แมท Hell in the Cell ใช่ไหมเราขึ้นไปตบกันข้างบนปะอุตส่าห์มาแมทแบบนี้แล้วหน้าพาไปตบข้างบน ลงมานี่ เอ้มานี่ดอไม่โดนดอ what the fuck oh shit เอาทำอะไรตูนี่นี่เอายุบได้ปะดาฮะตบซะอีกที แล้วก็เวียงไปโอ้ shit อะไรอ่ะโอ้ยวักเดินนะ ตรงนี้มันแคบมากสู้ไม่ขนาดเลยเว้ย ใจเย็น Undertaker ใจเย็น ทำอะไรไอ้ อะไรเราเคาะได้ผมนะแล้วก็จับเวียงไป ไปโน่น นะ ไอ้ชอบอะไรเราเคาะได้แล้วก็มานี่ไปโน่น หน้าล่วงทำไมวะมึงล่วงทำไมเนี่ยฮะต่อยแม่มเลยฮะ นึบเดินมาแล้วก็มานี่แล้วก็ไปนู่นนี่อะไรเราเดี๋ยวจับตัวแล้วมานี่ย่าไปนู่น ออกไปนั่นแหละเรียบร้อยออกมาได้แล้วไปสู้ข้างบน ออกไงเนี่ยออกอย่างนี้โอเค มาไปโดนกันข้างบน Undertaker แขนตูมากที่เล่นน้องชายเองเหรอ อยู่เฉยๆดีไม่ว่าดีอยากจะมาโดนตัวตบแหมปีนมาแล้วผมนะศึกบนกรงเหล็ก Let's go Undertaker มาดวลกัน ขึ้นมาขึ้นมา แล้วเล่นก่อนเลยอู้ถีบกันดื้อ เบสอะไรโอ้ดอกกูสะดุดล่วงนะ Undertaker เป็นเก่งข้างบนนี่เว้ยเลย เมื่อกี้สะดุดอะไรไม่รู้ล่วง สะดุดขี้มดล้ม แหมมึงเอ้ย แป๊บหนึ่ง Undertaker อยู่รออย่าเพิ่งไปไหนรออยู่นั่นแหละเดี๋ยวขึ้นไป แม่งเอ้ยสะดุดขี้มดล้มกูทำได้ยังไงเนี่ย มาแล้วตัวมาแล้วใจเย็น แน่ยืนนิ่งเหลือเกินฮะอย่าซูเปอร์แมนผ่านเต็มปากเตะกระทืบ อะไรต่อดีมองคนดูแล้วก็จับแขนมานะแล้วก็ เหยียบ เหยียบ เหยียบแล้วก็เตะอะไรเรา spinning wheel kicker โอ้ล่วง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 รู้เลยไหมจะล่วงแล้วมันก็ไป นี่เตะไม่ใช่นี่มานี่จับแม่งเหวี่ยงลงไปได้ปะสักทีหนึ่งมันไส้โอ้ shit เดี๋ยวอย่า มานี่เอ้ยจับไม่โดนวากเนาะเดี๋ยวอะไรล่วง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 เดมานี่จ้าผักผัก เป้งจะล่วงแล้วจะล่วงแล้วจะล่วงแล้วโอ้ล่วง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 ไปดี ดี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 เดี๋ยวล่ะ มันจะล่วงหลายทีแล้วมันก็ไม่ล่วงสักที มานี่ จับเหวี่ยงแม่งเด้อไป มันก็ยังไม่ล่วงมันทำไงถึงล่วงวะ <laughs> เอ้ยไปแล้วเงาขาหักค่ะเยโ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 ดนเต็บนอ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 เป็นไงล่ะโกคูแบงเบสแย่เป็นไง ลุกขึ้นมาดิ เรียกมันลุกขึ้นมาดิไม่ใช่หรอ ท่าดูท่าปรูปรอ ไม่ใช่หรอ กูจะไปโอ้ ยืนมึนอยู่นั่นแหละไม่ขึ้นมาทีวะ เย่เย่เย่ โอเค ขึ้นมามอบ Undertaker come on มาโดนกันบนนี้แหละกำลังมัน นะ ยา what the fuck ไม่โดนอะไรเราแล้วก็วุบ นี่จระเข้ฟาดหางเรียบร้อยฮะแล้วไงต่อดี ลุกขึ้นมา โดน เดี๋ยวแย่บเวรกรรมอีกโอเช ไอ้อุ้ยฝากยานี่เนี่ยโย้ยเดี๋ยวจะล่วงเสียวล่วงมาก ใจเย็น Undertaker เดี๋ยวกูจะล่วงมันอยู่ริมมากไปเข้าไปข้างในหน่อยก็ดีโอ้ shit โอ้ fuck พอก่อนไหมล่วงมากให้กูทำอะไรบ้าง <laughs> ยายได้ เวรเลย บอกแล้วว่าอัดใกล้ๆมันจะล่วง ไม่เข้าใจกูเลย <laughs> นอนนานเลยดู เรื่องจริงนี่ขาหักตายเนี่ยลงผ่านจากข้างบน แต่โกคูแบงค์ยังไม่ยอมแพ้ผมนะ ปีนตามขึ้นไปต่อแม่เก๊กรอด้วยนะได้ กำลังขึ้นไปด้วยเทก้า เอ๊ะ มาถึงเวลาปิดบัญชีแล้ว เอ๊ะ เย็บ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 โอ้ shit โอ้ fuck อะไรตัว ไอ้อะ อะไรมึงแอนดาเลนเมกาเรียบร้อยครับผมนะ จากนั้นก็ไปเราลงไปข้างล่างกันดีกว่าฮึบชาเจเตะขึ้นมาเอามานี่แล้วก็ฮูปแอนเดอร์ฮูป ก็ ยังไม่ลงไปข้างล่างให้ เอาใหม่อีกทีฮึบเยอะๆแม่งรู้ว่าอ๋อตัวเหวี่ยงผิดเฉย โอเคงั้นไม่เป็นไร ขอถ้าไม่ตายทีผมจะเหวี่ยงมันลงข้างล่างเราสามารถทุบให้พื้นทะลุได้ผม ยืบ กระทืบเตะสักหนึ่งทีแล้วค่อยวิ่งเพนแล้ววิ่งมาแล้วก็ตู้แมนผ่อนเต็มปากลุกขึ้นมา ฮะ แอนดาจระเข้ฟาดหางเต็มเต็มหน้าเรียบร้อย นี่ จับยกขึ้นมา ฮ่าแอนเดอร์พาวา ลงไปบอม เอ๊ะ มันต้องใส่เป็นท่าไหนวะมันถึงจะลงทำกระแทกลงไป ไม่รู้แฮะ <laughs> จะใส่ถูกท่าไหมเนี่ยงั้นเปลี่ยนท่าฮึบย่า ยกขึ้นมา เอ้ยใช่แม่งขัดขืนแล้ว ถ้า power bomb ผมมันไม่เป็น power bomb แบบทุบลงไปมันก็เลยไม่ล่วงสักทีอยากจะโดนอีกใช่ไหมดาเลน เมคา ต้องจับยังไงถึงจะเอามันลงไปได้ นี่ ฮึบขึ้นแบงค์บนแล้วก็ ทุ่มลงมา ย่าโอ้ยมันก็ไม่ล่วงหรอกถ้าทำท่านี้มันต้องมีสักท่าเดียวแต่ว่าพื้นมันก็บุบแล้วนะน่าจะพอได้มั้งอย่าจับยกขึ้นมา and the slam ลง god damn it man Undertaker มีอย่า <laughs> ขัดขืนนี่จะทุบมึงลงไปนี้จะได้ลงไปข้างล่างกันมึงเข้าใจกูบ้างไหม ฮะเฮ้ยไอ้นี่โอ้ยเฉียดอะไรเล่า ตูบซา and the จับมา and the หัว บัว scissor kick จับขึ้นมาต่อย่า and the วัวเหวี่ยงไปไหนวะเนี่ย โทษโทษโทษเฮ้ย โอ้ โอ้ยเอาบัตฟ้าเอาล่วงไปแล้วโอ้ยเกือบตก <laughs> เป็นรูแล้วผมนะโอเคลงอย่างนั้นก็ได้ แต่ตัวนิ่งอยู่อ้าวแล้วมันก็จะกลับขึ้นมาเหรออยากขึ้นมาขึ้นมา <laughs> เย้ baby ว่าจะลงตามไปด้วยผมนะสามารถกดลงตรงนี้ได้เลยนะ แต่ว่าไหนมันก็ขึ้นมาแล้ว เยอะจ้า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 เยโต หลบได้เฉยเลยอะไรเราเดียวก่อนแล้วก็ฮึบว้า Sling Blade and kick ต้องมีสักท่าของผมที่ทำให้มันลง ท่านี้ได้ไหมไม่นี่มันท่าเหวี่ยง กดผิด the fuck นี่เนี่ย มานี่ จะหาท่าที่มันใช้ได้ฮึดอ่ะฮึดอ่ะอาวะนี่ scissor kick ไม่ใช่ท่านี้เอาฮะท่าหนึ่งฮะ and ดา ผ้า the combination ผมไม่ค่อยจะมีท่าทุ่มด้วยเพราะตูเป็นแม่งเป็นมวยแม่งมวยไทย กิมมิกแม่งมวยไทยก็เลยไม่ค่อยมีท่าทุ่มเท่าไหร่เข้าใจไหมอ่ะนี่แหละโอเคแต่ท่านี้ก็ทำให้ตกพื้นได้นะ เมื่อกี้กระแทกลงพื้นอย่างแรงอยู่ถ้าเกิดทำไวๆจะร่วงก็ได้ บ้า ร่วงบ้าไม่แน่ใจ ช่างมาละกันดาเลนเนี่ยกันกูอีกอ่ะอะไรเราเฮ้อกันเดเลนเมเกอร์ใช่ไหมก็ต้องโดนก็เคฟาดหางเรียบร้อย แอนเดอร์มานี่ แอนเดอร์ฮึบจับบ้ายกขึ้นมา slam ไม่ใช่ slam ลงขาสิแต่มันก็บุบอยู่นะอาจจะใช้ได้ก็ได้ ย่ามานี่ แต่นี้เป็น power bomb บ้าแอนเดอร์ล่วง เอื้อ มันจะลงไหมมันก็บุบอยู่นะ <laughs> จะไปมันหายมุนแล้วก็ต้องเดลแอนแม็ก what the fuck man กันทำไมฮะโอ้โอ้ยโอ้ย what the fuck น่าน่ามันจะ piledriver กูทะลุลงไปโอ้ shit อ๋อไม่ทะลุโดนเหล็กพอดี <laughs> ถ้าโดนตะแกรงนี่ร่วงไปแล้วผมนะแต่ว่าโดนเหล็กพอดีก็เลยไม่ร่วง ทำอะไรวะเนี่ย The Hell Gate The Hell Gate Lock in ยอมแพ้แต่ว่ายอมแพ้บนนี้ไม่นับใช่ไหมไม่นับต้องไปข้างล่างรู้สึกต้องไปข้างล่างโอเค ถ้ามันล็อกผมข้างล่างที่ผมแพ้ไปแล้วเนี่ย แห้งเอ้ยใช้เวลานานเกินต้องรีบปิดบัญชีแล้วผมจะลีลามากไม่ได้แล้ว เดี๋ยวจะแพ้ย่อย ไรแม่ง ย่าจ้า leg drop โอ้ fuck เอ้ย อะไรหรอฮะ and the ฮึบ and the ฮึบ and the ชา and the วอ เอื้อ ล่วงลงไปสิ fuck what the fuck เออ no chokeslam ยัง พลิกกลับจับหักได้ แล้วก็ทิ้งอู้ ทะลุอีกอันหนึ่งแล้วผมเนี่ย เราจับแม่งลงไปข้างล่างได้ป่าวะ ย่าฮึบ เนี่ย แล้วก็ทุ่มแม่งลงไปข้างล่างเลยได้ปะ <laughs> ย่า ด้า ไม่น่าได้ ผมอาจจะต้องลงไปเอง ตอนนี้มันรูเยอะแล้วเนี่ย รูสองรูอยู่ข้างบน นี่เสียดายไม่ค่อยมีท่าจับทุ่มลงไป หรือผมหาไม่เจอ มันน่าจะมีแหละมันแต่ผมอาจจะหาไม่เจอก็ได้ Spinning Wheel Kicker and จับมา and จับเข้านี่ยกขึ้นมาแล้วก็ ดา GTA and จับเข้ามาฮึบยกขึ้นอีกครั้งหนึ่งพาไปไหนดีทางนี้แล้วก็โอ้ เออ ล่วงไปแล้ว โอเค น่าจะได้แหละ โอเค งั้นผมกดเลยนะ ท่านี้สามารถจับลงได้ผมเนี่ย น่าจะตายมั้ง โอเค โกคูแบงเอาชนะไปได้ในแมตช์ Hell in a Cell สุดเดือดครับผมนะ โอ้ เล่นเอาแย่เหมือนกันแต่ก็มันใช้เล่น ใช้ได้นี่นะ Undertaker มันดี นะ แต่มันก็จบแล้ว โกคูแบง win Story complete ใช่ผมนะ ผู้ว่าเคนเรียบร้อย เสร็จ story ไปหนึ่งอัน ถ้างั้นผมขออัพ status อะไรมีอัพยัง 93 ผมไม่ได้อัพเลยว่า เพิ่ม striking เต็มแล้วผมนะ Defense หรือ Resilience ไหมเอาจริงๆมันคืออะไรบ้างวะเนี่ย อธิบายก็ดีนะ อ๋อ นี่ไง Strike Reversal Defense ก็คือการ อ๋อ มันเพิ่มการเคาน์เตอร์ท่า ความง่ายของการเคาน์เตอร์ท่าด้วยใช่ไหมก็ดีเนี่ย Grappling นี่ก็พวกจับพวกอะไร Aerial Offense Movement Speed Aerial Running Submission ผมไม่ค่อยสนใจ Resilience คืออะไร Resilience ก็คือความถึกของ ตัว อันนี้ก็คือการ counter ผมว่า counter ก็ดีนะ counter ง่ายก็รู้สึกว่าจะดี ทั้งเพิ่ม counter แล้วก็เพิ่ม Resilience เพื่อการถึกขึ้นอะไรเงี้ย เรียบร้อยผมนะ แต่ว่า striking ผมเต็มเตะต่อยทีนี่ปากแทบแตกเว้ยวัด <laughs> ลาก่อนเดดแมนเคน ฉันจะขอถนนของฉันคืนแล้วนะ bye โอเค DM มีอะไรไหม ฉันจะหาผู้เข้าร่วมศึกสี่เศร้าเพื่อหาคนที่จะไปท้าแชมเปี้ยน ในแมตช์ชิงแชมป์ WE สนใจไหม ก็กูเป็นแชมป์อยู่ไม่ใช่เหรอ The fuck do you mean หมายถึงแชมป์เส้นไหน แต่ก็เอาแล้วกันชิงแชมป์โลกก็นะ ฉันต้องเป็นเน็ก WE แชมป์แน่นอน ไว้เจอกันโกคูแบงค์ Four way to victory โอเค สี่เศร้าเพื่อเป็นแชมป์ ได้ แต่ว่าไม่ใช่ว่าตูเป็นอยู่หรอกเลย เอ๊ะ <laughs> ผมงงๆกับไอ้ไมไลท์นี่ สรุปแล้วตูไม่ได้เป็นใช่ไหมตูเป็นแค่ในเนื้อเรื่องแล้วก็เสียแชมป์ทันทีแล้วก็มาหาเนื้อเรื่องใหม่เพื่อชิงแชมป์ใหม่อะไรอย่างเงี้ย <laughs> เพราะว่าระบบเกมมันอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้ <laughs> What the fuck กูเป็นอยู่ใช่เหรอ แต่ก็มา สี่เศร้านี่มีใครมั่ง ผมออกมาแล้วคนแรกต่อไปใคร ก็คือดื้อๆเลยใช่ไหม อะไรดูแมงอินไทยอ่ะ ก็คนใหม่นะไม่เคยเจอมาก่อน คนบ้าอะไรถือดาบมาปั้มมวยปั้ม ตำรวจจับตายแห่ <laughs> เอาดาบมาฟันคนในเวทีมวยปั้มเขาให้มาปั้มไม่ได้มาฟันคน ถือดาบมาทำไม <laughs> พอคิดอยู่ว่าสักวันจะเอาดาบไปไล่ฟันคนไหมโอ้ดอฟซิกเซอร์ โอเคเด่น คนสุดท้ายใครอเล็กซานเดอร์ เซดริกอเล็กซานเดอร์ พวกนี้นะที่จะให้ไปชิงแชมป์ WE
From Charlotte, North
ไม่ได้ว่าอะไรนะ แต่แบบ <laughs> โอเค ดอฟอยู่ไกลเล่นก่อนกันวันนี้ดอฟ spinning wheel kicker เก๊กทันที เย่เย่จะว่าไปสี่เศร้าต้องระวังไม่ให้คนอื่นกดด้วยผมนะ โอ้ไอ้นี่ดอฟ เอ๊ะ อะไรเรา จับตัวยกทำไม อะไรดอฟดอฟแยบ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 เย่แย่ยศโอ้ย แม่งบล็อก combo ได้ ดาว อะไรเราดอฟดอฟซิกเซอร์เหรอฮะเฮ้ยเอ้ยเชยวิ่งชนเฉย นี่ spinning wheel kicker and the drop kicker ฟาก ล่วง โอ้ย อะไรอึ๊บ อะไรบล็อกได้ แล้วก็ชาชาชาบักบักบราบราบรา and the บ้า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 วูท่า combo โหด นะ บอกแล้ว combo โหดก็ไม่เชื่อ อาจารย์โอ้ suplex หนึ่ง and ดาเลนไม่ใช่ mega อันนั้นมันทำให้ตายของตู้นี่แค่ท่าธรรมดาเข้าใจไหม the leg drop combo แต่ผมจะกดดอที่ผมต้องไล่2ตัวนี้ลงไปด้วยไม่งั้นเดี๋ยวมันจะมากวนเจ้าโอ้หลบได้เฉย โอ้ shit โอ้สวยดอมันมีการขัดขืนอ้าว shit what the fuck อ้าวดูทำไมดูมาทำไมมาช่วยตัวเหรออ้าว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 ยายเอามันเอามัน อ้าว what the fuck <laughs> อยู่ก็หันไปตีดอฟเฉยโอเค ดาเฮ้ยพวกเองทำอะไรกันมานี่ว้าเองไงอย่ามายุ่งนี่ดอฟมันของตูเข้าใจไหมซูเปอร์แมนพอนเต็มปาก นี่ จ่อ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 ต่อต่อต่อ เบอร์หลบได้เฉย what the fuck เอ้ยอะไรเราตบมือแล้วก็ไปนู่นเลยเมืองอ่ะ ไปไหนวะก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ก็มานี่โอ้แชบ เตะหัวแม่งแล้วเซดิกทำอะไรเซดิกเซดิกโอ้เซดิกเซดิกอย่ามาดิกแถวนี้แยบโอ้ fuck แยบไม่โดนได้ไง what the fuck นี่เนี่ยปั๊บผ้าพาพา ป้าง combo เตะต่อยด้วยโอ้โห จับยกขึ้นมาแล้วไงมันบิดกลับจับหักเอ พวกเองนี่ไปเป็นคู่ๆได้ไหมลูกสาวแบ่งคู่ให้ตอนแรกตอนนี้เริ่มมั่วหมดแล้วเนี่ยฮะนี่เป็นนิวิลคิกเตะใส่ปากปากแตกนะแล้วพวกเองทำอะไรกันดอปเป็นเหยื่อของตูตูสานั่งตอดมาจะมาแย่งกันนี้ไม่ได้เข้าใจไหมฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าโอ้ยชุบไอ้ดอปนี่ อยู่กับตัวจริง What the fuck อีกโกยงอนเฮียมันเยอะมากนะคนทีละคนได้ไหมลุมกูทำไมเอ แม่งมีการ tag team กันด้วยไม่ทำอะไรให้ฟะ ดอฟจะขึ้นดอฟกลับไปโอเคเดี๋ยวตามดอฟขึ้นไป ไม่ใช่จะตามดอฟขึ้นไปก็จะมีดอฟนี่ล้วงไม่ถึงไปไหนดอฟดอฟมาดอฟมาดอฟราราโอ้ชุดอะไร shit โอ้ fuck โอ้ fuck อะไรเราดอฟลุกขึ้นมานี่ ใส่ท่า combo ท่าไม้ตายอ่ะฮึบ ไปมุมนู้นไม่ใช่มุมนั้น god damn it เข้ามา โอ้ยแอ เข้ามาแล้วก็จับแล้วก็เวียงไปมุมกูมองภาพอย่างนี้มองไม่ค่อยชัด มานี่เวียงขึ้นไปข้างบนมุมนู้นโอเคแล้วก็ว้าย่ากระโดดเย็บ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  and the gring and the uppercut and the ถ้าไม่ตาย ขัดสิวเต็มหน้าครับผมนะแล้วกดทันทีไม่น่าจะขึ้นมาช่วยทันนะ เร็ว เฮ้ยดอฟแม่ง kick out แม่งขึ้นมาไม่ทันแล้วตูสาคำนวณให้แม่งขึ้นไม่ทันแต่ดอฟมึงดัน kick out kick out ทำไมมึง kick out ทำไมหัวแตกมานี่เลยไม่ยอมใช่ไหมจะเล่นให้หนักเลยฮะแยบโอ้ shit โอ้ fuck อะไรล่ะฮุด and วู้สุดใจ what the fuck มันสู้โอ้ยมาเคาน์เตอร์มาเคาน์เตอร์กลับไม่โกงเว้ยโอ้ what the fuck มันจะเคาน์เตอร์เรื่อยๆ what the shit เอ้าดอฟบอกไม่ยอมผมนะไม่เคาน์เตอร์ใหญ่ ยัง ได้แค่หนึ่งเดียว โกคูแบงค์บอกไม่ไหวแล้วผมนะจับลุกขึ้นมาแล้วก็ฮึบดีแน่จับแม่งล็อกทันทีโกคูแบงค์ล็อก จบเลยผมเนี่ย ต้องรีบปิดบัญชีผมนะพอดอฟแม่ง มันเริ่มจะมีลูกเล่น รีบปิดเกมดีกว่า ผู้ดีดแบดวินดอฟมันขัดขืนแล้วมันใช้ท่าไม่ตายใส่ผมเลยนะเมื่อกี้ไอ้ท่าเตะแม่งไง เกือบแพ้เหมือนกัน <laughs> แต่ก็นะโกคูแบงวิน มันเป็นแค่แมตช์หาผู้ท้าชิงใช่ไหม ถ้างั้นตูต้องไปชิงแชมป์ต่อแล้วตอนนี้ใครเป็นแชมป์เซตอีกเหรอ เงาไปตอนไหนวะ <laughs> เงาแชมป์กูไปตอนไหนเนี่ย เอามาใครเป็นแชมป์ จะได้โกคูแบงค์เอิร์น WWE แชมป์ again แชมเปี้ยนแล้วใครคือแชมเปี้ยนล่ะฟะ แล้วใครคือแชมเปี้ยนล่ะฟะ หู บอกเลเซอร์หรือเปล่า ว่าไปเรายังไม่เคยเจอกับบอกเลเซอร์เลยใช่ไหมเนี่ย มา แชมป์เป็นใครขอดูหน้าหน่อย ใคร ซามัวโจเนี่ยนะอะ ใช่เหรอ
From Huntington Beach, California, weighing in at 282 pounds, Samoa.
เว้ยหู จริงเหรอ ซามัวโจแชมป์โลก WE ตอนนี้คือคนที่ไม่ได้อยู่ใน WE <laughs> UAEW ใช่เหรอซามัวโจคือแชมป์เหรอ The fuck <laughs> โอเคเด่น WWE แชมเปี้ยนรอบนี้หวังว่ามันจะให้ตูเป็นแชมป์จริงๆนะ
To hold one of the biggest
<laughs> บักแฮน
means you're one of the best in the industry.
ตูก็เป็นแชมป์อยู่แล้วทำไมต้องมานั่งชิมต่อไม่รู้แต่ก็ช่างมันมาโว้ดา โอ้โอ้อย่างนี้ต้องโดนครับ อย่าอยู่มุมทำไมกระโดดวู้กระโดดเตะก้านคอ and the leg drop วู้ ลุกไม่ลุกใช่ไหมกูต้องเก๊ก กระทืบซ้ำนะซาโมโจไม่ตอบโต้ได้แล้วฮะแยบโอ้ชิตเอาฟากอะไร ลาวแอนเดอร์ฮ่าโอ้ยชิตมันกันได้หมดเลยเว้ย ต่างคนต่างเคาน์เตอร์กันได้ผมนะเคาน์เตอร์ไปมาโอ้ยชิตโอ้ยไอ้ fuck นี่เงี้ย สูสีอยู่นะเนี่ยทำเล่นไป เชื่อ ฮะแอนเดอร์อุ้ยลังกาหลังไม่โดนไข่เบย เอ๊ะ ว้า เอ้ยโอ้ยเคาน์เตอร์ไปทันอ้าวอีโอ้อ้าวแม่งตบต่อยตบต่อยตบต่อยดูก็มีท่านี้เหมือนกันแอะ เอ็ดโอ้ยปากดีแม่งมาแรงใจเย็นซาโมโจ เริ่มจะแย่แล้วผมเนี่ย จ้า and the Superman ไอ้ไม่ต้องโอ้ยเตะจะต่อยมึงก็กันได้หมดเลยกูทำไงเนี่ยฮะ ให้กูทำอะไรบ้างแม่งเตะต่อยแม่งจับอะไรหมดเลยแบบโหผมแทบไม่ได้ทำอะไรในรอบนี้ใจเย็นซาโมโจ มันจะเยอะไปแล้ว and ขึ้นไม่ต้องขึ้นเชือกก็ได้มานี่จับมาฮึบ โอ้ยมันก็เคาน์เตอร์ได้ทุกท่าที่กูอยากจะทำเลยเฮ้ย กูทำอะไรไม่ได้เลยใช่ไหมเนี่ย for fuck sake ปล่อยกูนะนี่แน่ฮะโอ้ยหมื่นนี่เขาดาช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 า ชอบชา and ฮ่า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 เอ๋วุ้ปุ๊บมันหลบได้ตัวว่าแล้ว and what อะไรเราเหวี่ยงมาสักไกลเลยนะแยบแยบแยบเฮ้ท่า ซึบ ท่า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 เอาอีกรอบหนึ่งรอบนี้เตะได้ผมนะ let's go ว้าอย่ามาเก่งกับโต The leg drop ขึ้นมาซามูโจ come on baby จับมา เวียงไปที่มุมแล้วก็ว้า กระโดดค่อมต่อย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 ตีลังกาอาปาขาด and ไม้ตายขัดสิว what the fuck เป็นกันได้ ไม่ใช่ท่าขัดสิวอ่ะ what the fuck นะ เอ้ยอะไรเป็นอ๋อดอโอ้ย fuck me อ้าวอ้าวพอไหมยังไม่พออีกเหรอ เนี่ย เออ อีตะบัวโจนี่แม่ง ยาอะไรโอ้ fuck what the fuck combination ชิบหายแล้วใจเย็นตะบัวโจ ยัง แม่งมาเด็ดว่ะรอบนี้ ใจเย็น fuck ไม่เคยมีใครเล่นตัวได้ขนาดนี้มาก่อนฮะ Superman Punch the drop kick fuck combo ไม่ได้เอ้ยอะไรเราฮะเฮ้ยจ้าจ้าจ้าเตะต่อยจ้าโฮยาเฮ ล่ะ and ล่ะ combo โหด and ขึ้นเชือก อ่ะ เฮ้ย เก่งใช่ไหมอย่าเหยียบเข้าไปมึนแล้วทั้งนั้นก็ลุกขึ้นมา ถ้าไม่ตายเป็นบัญชีดาเรนเมกาเรียบร้อยกด Come on ใส่เข้าไปเป็นชุดขนาดนี้ไม่ทันได้กูต้องไปดิวคิกเกอร์ ขึ้นมา กูก็มีท่านั้นเหมือนกันท่า combination ตัวเองอะ combination พะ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  กดเลย One two เรียบร้อยครับผมเนี่ย ได้แชมป์แล้วที ตูเป็นแชมป์จริงๆแล้วใช่ไหมเนี่ย <laughs> เย้ อีกสมัยหนึ่งไม่รู้กูเสียไปตอนไหนตอนนี้มันของตัวเว้ย จากต่ำสุดสู่สูงสุดอีกครั้งเป็นแชมป์โลกกูดีดแบก นะ หมวดโจนี่เล่นเอาเหนื่อยเหมือนกันจริงแล้วตรงนี้มันต้องแสดงนะว่าใครเป็นแชมป์อยู่ในช่วงปัจจุบันนี้ผมนะแต่เหมือนเกมผมแม่งบั๊กว่ะ <laughs> เวลาใครเป็นแชมป์มันต้องมาบอกว่าตรงนี้ใครได้เป็นอยู่ตอนนี้แต่แม่งไม่บอกใส่เกมดูบั๊ก ถ้างั้นเป็นแชมป์ไม่เป็นแชมป์เราจะต้องห้ามใส่ใจมาก <laughs> ตัวเกมดูบั๊กปกติมันจะบอกอยู่ตรงจุดนั้น ซามัวโจบอกตอนที่ฉันชนะ WE Champion ฉันสัญญาว่าฉันจะเป็น Fighting Champion ฉันก็เลยเปิด Open Challenge เอ็งไม่ได้เป็นแชมป์มานี่ตูเอามาแล้วไม่ใช่เหรอ The fuck <laughs> โอ้ story God Message วิลเลียมจะมา Author Night นี่เองจะหมายถึง 24/7 Title อาจจะไปรอในเรื่อง 24 Title ได้มั้ง 24/7 นะผมนะแชมป์ 24/7 แชมป์ที่ น่าขำที่สุด เดี๋ยวครั้งต่อไปเราค่อยมาเอาอันนี้บ้างก็แล้วกันไม่ได้ทำตั้งแต่แรกแล้ว <laughs> มันเหลือในเรื่องอะไรไหมในเรื่องหลักก็มีซามโมโจ ให้เราไปท้าแล้วก็ดอฟซิกเซอร์ก็เลยแค่ไม่กี่อันแล้วแต่ก็โอเคผมนะครั้งนี้กับพาวที่ก่อนกันผมนะใครชอบคลิปนี้ก็เลยไลค์แชร์แล้วก็เม้นเพื่อเป็นกำลังใจผมทำให้ผมนะถ้าเกิดใครดูเล่น part ต่อไปไว้กดไลค์กันเยอะสำหรับนี้ก็ goodbye หน่อย good night.